สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การทบทวนเนื้อหาเคมีกันแบบเข้มข้นเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกประเด็นสำคัญสำคัญสำหรับเตรียมสอบโดยเฉพาะเลยค่ะ จากเอกสารแบบฝึกหัดที่เราได้มานะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะเน้นกันหลักๆ เลยคือเรื่องการแตกตัวของกรดอ่อนแล้วก็ผลกระทบเมื่อมีไอออนร่วมเข้าไปรบกวนสมดุลนะครับ
อือฮึ
รวมถึงการประมาณค่า pH ของสารละลายกรดเบส แล้วก็ที่สำคัญคือพวกเกลือต่างๆ ที่แบบหลายคนจะงงๆกันนิดหน่อย
ค่ะค่ะเข้าใจเลยค่ะ
แล้วก็จะเจาะลึกเรื่องบัฟเฟอร์ ตั้งแต่การเลือกคู่กรดเบส การคำนวณ pH แล้วก็กลไกการทำงานของมันด้วยครับ
เป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจหลักการแล้วก็พวกขั้นตอนคำนวณให้เคลียร์ๆเลยนะคะ จะได้เอาไปใช้ในห้องสอบได้จริง งั้นเรามาเริ่มประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องการแตกตัวของกรดอ่อน เริ่มจากตัวอย่างกรดอ่อน HBrO ค่ะ ความเข้มข้น 0.10 โมลาร์วัด pH ได้ 5 คำถามก็คือค่า Ka เป็นเท่าไหร่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การแตกตัวล่ะคะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จาก pH เท่ากับ 5 เนี่ย เราหาความเข้มข้น H ไอออนหรือ H+ ได้เลย
ค่ะ
ก็คือ H+ เท่ากับ 10กำลังลบ 5 โมลาร์หรือ 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5 m นั่นเอง อันนี้คือที่สมดุลนะครับ ต่อไปก็เขียนสมการสมดุลการแตกตัว HBrO ซึ่งเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้นะครับ ได้เป็น H+ บวกกับ BrO minus ที่สมดุลเรารู้แล้วว่า H+ คือ 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5m
อือฮึ
แล้ว H+ กับ BrO เนี่ย มันแตกตัวมา 1 ต่อ 1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น BrO minus ก็ต้องเท่ากัน คือ 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5m ด้วย ส่วน HBrO ที่เหลือก็คือความเข้มข้นตั้งต้น 0.10 m ลบด้วยศูนย์ที่แตกไป คือ 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5m
อ๋อ ตรงนี้เองที่ปกติเราจะประมาณค่ากันใช่ไหมคะ เพราะว่า 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5 นี่มันน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับ 0.10
ถูกต้องครับ เพราะว่า HBrO มันเป็นกรดอ่อน ค่า Ka มันจะน้อยมาก คือมันแตกตัวน้อยมากๆ
ค่ะ
ไอ้เจ้า 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5 เนี่ย มันน้อยกว่า 0.10 เยอะ เราก็เลยประมาณได้ว่า HBrO ที่สมดุลเนี่ย ก็ยังประมาณ 0.10 m อยู่ดี
อือหือ
ซึ่งการประมาณตรงนี้ก็จะช่วยให้คำนวณง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ปกติถ้าเอาความเข้มข้นตั้งต้น หารด้วย Ka แล้วมันมากกว่าสัก1,000ก็มักจะประมาณได้ครับ ทีนี้ก็มาคำนวณ Ka ได้แล้วครับ จากสูตร Ka เท่ากับ H plus BrO minus ส่วนด้วย HBrO
ค่ะ
แทนค่าที่สมดุลลงไปเลยครับ ก็เป็น 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 คูณ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 หารด้วย 0.10 คำนวณออกมาก็จะได้ Ka เท่ากับ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 ครับ น้อยมาก ๆ เลยเห็นไหมครับ สอดคล้องกับที่เป็นกรดอ่อน ส่วนเปอร์เซ็นต์การแตกตัว อันนี้ก็ไม่ยากครับ คือดูว่า H+ ที่แตกออกมาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความเข้มข้นเริ่มต้น สูตรก็คือ H+ ที่สมดุลหารด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นคูณ 100 ก็จะเป็น
ค่ะ
1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 หารด้วย 0.10 แล้วก็คูณ 100 ได้เท่ากับ 0.01%ครับ
โห น้อยมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ
ชัดเจนเลยค่ะสำหรับเคสพื้นฐาน ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่ง ถ้าเราเติม NaBrO ค่ะ ซึ่งมันเป็นเกลือที่ให้ BrO ไอออน เติมลงไป 0.050 โมลในสารละลาย HBrO เดิม 1 ลิตรเนี่ยแหละค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นคะ อันนี้คือการรบกวนสมดุลด้วยสิ่งที่เรียกว่าผลของไอออนร่วม หรือ Common Ion Effect ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ การเติม NaBrO 0.050 โมลใน 1 ลิตร ก็คือ เราเพิ่มความเข้มข้นของ BrO ไอออนเข้าไปอีก 0.050 m
อือฮึ
ซึ่ง BrO เนี่ยมันเป็นไอออนร่วม เพราะมันเป็นไอออนชนิดเดียวกับที่เกิดจาก HBrO แตกตัวอยู่แล้ว ทีนี้ตามหลักของเลอชาตเลียเลยครับ พอเราเพิ่มผลิตภัณฑ์ BrO เข้าไปในระบบเนี่ย สมดุลมันก็จะพยายามลดผลกระทบนั้น
ค่ะ
โดยการเลื่อนปฏิกิริยาย้อนกลับ คือเลื่อนไปทางซ้ายมากขึ้น HBrO สมดุล H บวก plus BrO ลบ ผลก็คือ HBrO ก็จะแตกตัวได้น้อยลงไปอีกครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ แล้วในทางคำนวณล่ะคะ เราจะหา H บวกกับเปอร์เซ็นต์การแตกตัวใหม่ยังไงคะ
เราก็ต้องตั้งสมการสมดุลใหม่ครับ คราวนี้ความเข้มข้นเริ่มต้น HBrO ยังเป็น 0.10 m นะครับ แต่ว่า BrO เริ่มต้นเนี่ยไม่ใช่ 0 แล้ว แต่เป็น 0.050 m จาก NaBrO ที่เราเติมเข้าไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วน H+ เริ่มต้นก็ยังเป็น 0 ถ้าไม่คิดจากน้ำ เขียนตาราง ICE เหมือนเดิมครับ HBrO เขียริยา H+ plus BrO ลบ เริ่มต้น M 0.10 00 0.050 เปลี่ยนแปลง M ลบ x plus x plus x สมดุล M 0.10 ลบ x x 0.050 plus x เราก็ใช้ค่า Ka เดิมที่เราหาได้นั่นแหละครับ คือ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 9 เพราะอุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยน Ka เท่ากับ H plus BrO ลบ HBrO ก็จะเท่ากับ x คูณ 0.050 ส่วน 0.10 ตรงนี้เราก็ประมาณค่าได้อีกครับ เพราะ Ka มันเล็กมากๆๆๆแล้วนี่ยังมี BrO ลบตั้งต้นอยู่แล้วด้วย x มันจะยิ่งน้อยลงไปอีก
อือหือ
เทียบกับ 0.10 หรือ 0.050 นี่เล็กนิดเดียวเลย เพราะฉะนั้น 0.10x ก็ประมาณ 0.10 ส่วน 0.050 plus x ก็ประมาณ
ค่ะ
0.050 สมการก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เป็น 1.0 คูณ 10กำลังลบ 9 ประมาณเท่ากับ x คูณ 0.050 ส่วน 0.10 แก้สมการหา x ซึ่งก็คือ H+ ใหม่ครับ x เท่ากับ H+ เท่ากับ 1.0 คูณ 10กำลังลบ 9 คูณ 0.10 แล้วก็หารด้วย 0.050 คำนวณแล้วได้ 2.0 คูณ 10กำลังลบ 9 โมลาร์ครับ
โอ้โห H plus ลดลงไปเยอะมาก ๆ เลยนะคะ จากเดิม 1.0 คูณ 10กำลังลบ 5 m เหลือแค่ 2.0 คูณ 10กำลังลบ 9 m เอง
ใช่ครับ ลดไปเยอะมากจริง ๆ ทีนี้พอคำนวณเปอร์เซ็นต์การแตกตัวใหม่ ก็ใช้สูตรเดิม h บวกใหม่ ความเข้มข้นเริ่มต้นคูณ 100 ก็จะเป็น 2.0 คูณ 10กำลังลบ 9 0.10 คูณ 100 ได้แค่ 0.000002%เท่านั้นเองครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะว่าไอ้ผลของไอออนร่วมเนี่ยมันทรงพลังมากๆ กดการแตกตัวของกรดอ่อนลงไปได้มหาศาลเลย เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเราไปต่อกันที่ประเด็นถัดไปเลยนะคะ เรื่องการประมาณค่า pH ของสารละลายต่างๆ ในแบบฝึกหัดมีโจทย์ให้ดูสารละลาย 8 ชนิดค่ะ เข้มข้นเท่ากันหมดเลยคือ 0.010 m มี CH3COOH CH3COONa CH3COONH4 HCOOH HCOONH4 HCN KCN แล้วก็ NHCN ค่ะ แล้วก็มีค่า Ka Kb มาให้ด้วย เราจะประเมินความเป็นกรดเบส หรือคาดเดาช่วง pH ของพวกนี้ แบบเร็วๆ โดยไม่ต้องคำนวณละเอียดได้ยังไงคะ
คำถามนี้ดีเลยครับ เป็นการทดสอบความเข้าใจเรื่องสมบัติกรดอ่อน เบสอ่อน แล้วก็ปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของเกลือนะครับ เรามาไล่ดูกันทีละตัวเลยนะครับ ตัวแรก A CH3COOH กรดอะซิติก อันนี้ชัดเจนครับ เป็นกรดอ่อน สารละลายก็ต้องเป็นกรด pH 7
ค่ะ
B CH3COONa โซเดียมอะซิเตต อันเนี้ยเป็นเกลือนะครับ ต้องดูว่ามาจากอะไร มันมาจากกรดอ่อน CH3COOH กับเบสแก่ NaOH ไอออน Na+ มาจากเบสแก่ก็จะเป็นกลาง ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำ แต่ไอออน CH3COO- เนี่ยมาจากกรดอ่อน มันคือคู่เบสของกรดอ่อน เพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่เป็นเบสได้ โดยเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าไฮโดรลิซิสกับน้ำครับ
คำว่าไฮโดรลิซิสขยายความอีกนิดได้ไหมคะ มันคืออะไรเหรอคะ
ได้ครับไฮโดรลิซิสในที่นี้ก็คือ ปฏิกิริยาที่ไอออนของเกลือนะครับ ที่มาจากกรดอ่อนหรือเบสอ่อนเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยากับโมเลกุลของน้ำ อย่าง CH3COO- มันก็จะไปดึงโปรตอนหรือ H+ มาจากน้ำ ได้เป็น CH3COOH กลับมา แล้วก็ให้ OH- ออกมา CH3COO- plus H2O reversible equilibrium CH3COOH plus HO-
อ๋อ ได้ OH minus ออกมา ก็เลยทำให้สารละลายเป็นเบส pH 7 นั่นเอง
ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ C CH3COONH4 แอมโมเนียมอะซิเตตอันนี้มาจากกรดอ่อน CH3COOH กับเบสอ่อน NH3 คราวนี้ทั้งสองไอออนเลย ทั้ง NH4+ ซึ่งเป็นคู่กรดของ NH3 แล้วก็ CH3COO- ซึ่งเป็นคู่เบสของ CH3COOH สามารถเกิดไฮโดรลิซิสได้ทั้งคู่
เอ้า แล้วแบบนี้จะเป็นกรดหรือเบสคะ
ก็ต้องดูว่าใครเกิดไฮโดรลิซิสได้ดีกว่ากันครับ ซึ่งเราเทียบจากค่า Ka ของกรดอ่อนกับ Kb ของเบสอ่อน โจทย์ให้ Ka CH3COOH เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 แล้วก็ Kb NH3 เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 เอาปรากฏว่ามันเท่ากันพอดีเลย
อ๋อ เท่ากันพอดี
ใช่ครับ แสดงว่าความสามารถในการให้ H3O+ ของ NH4+ กับการให้ OH- ของ CH3COO- มันพอๆกัน ผลก็คือสารละลายตัวนี้จะเป็นกลางครับ pH ประมาณ 7 ต่อไป D HCOOH กรดฟอร์มิก อันนี้ก็กรดอ่อนอีกตัว สารละลายเป็นกรด pH 7 สังเกตค่า Ka นิดนึงครับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ซึ่งสูงกว่ากรดอะซิติก แสดงว่าตัวนี้แรงกว่านิดหน่อย
ค่ะ
E HCOONH4 แอมโมเนียมฟอร์เมตเกลือจากกรดอ่อน HCOOH กับเบสอ่อน NH3 อีกแล้ว คราวนี้เทียบ Ka HCOOH เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 กับ Kb NH3 เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 จะเห็นว่า Ka มากกว่า Kb
อือหือ
แปลว่ากรดอ่อน HCOOH แตกตัวได้ดีกว่า หรือพูดอีกอย่างคือ คู่กรด NH4+ เกิดไฮโดรลิซิสให้ H3O+ ได้ดีกว่าที่คู่เบส HCOO- จะให้ OH- เพราะฉะนั้นสารละลายนี้เป็นกรดครับ pH 7 F HCN กรดไฮโดรไซยานิก อันนี้ก็กรดอ่อน ค่า Ka เท่ากับ 4.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 โห น้อยมากๆๆๆๆเลย
ค่ะ อ่อนมาก
ใช่ครับ อ่อนมาก ๆ แต่ก็ยังเป็นกรดอยู่ดี สารละลายก็เป็นกรด pH 7 สุดท้าย H NH4CN แอมโมเนียมไซยาไนด์เกลือจากกรดอ่อน HCN กับเบสอ่อน NH3 เทียบ Kb NH3 เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 กับ Ka HCN เท่ากับ 4.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 คราวนี้ Kb มากกว่า Ka เยอะมากๆ
ค่ะ
แปลว่าคู่เบส CN เกิดไฮโดรลิซิสให้ OH ลบ ได้ดีกว่าที่คู่กรด NH4+ จะให้ H3O+ เยอะเลย สารละลายก็เลยเป็นเบสครับ pH 7
อ่อน ถ้าอ่อนทั้งคู่ก็ต้องเทียบ Ka กับ Kb งั้นถ้าจัดกลุ่มตามความเป็นกรดเบสก็จะได้เป็นพวกที่เป็นกรด CH3COOH HCOOH HCOONH4 HCN เป็นกลาง CH3COONH4 แล้วก็เป็นเบส CH3COONA KCN NH4CN แล้วก็เป็นเบส แบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วถ้าโจทย์ถามลึกลงไปอีก เช่น ให้เรียงลำดับ pH หรือถามว่าตัวไหน pH ต่ำสุดหรือสูงสุด เราก็พอจะประเมินคร่าวๆได้จากค่า Ka Kb นี่แหละ ตัวที่ pH ต่ำสุดคือเป็นกรดมากสุด ก็ต้องเป็น HCOOH ครับ เพราะ Ka สูงสุดในกลุ่มกรดอ่อน แล้วเกลือ HCOONH4 ก็มี Ka Kb ด้วย
อือหือ
ส่วนตัวที่ pH สูงสุดเป็นเบสมากสุด ก็น่าจะเป็น KCN ครับ เพราะ CN ลบเป็นคู่เบสที่แรงสุด เพราะมาจากกรด HCN ที่อ่อนสุดๆ ก็เลยไฮโดรลิซิสให้ OH ลบได้มากสุดนั่นเอง
แล้วถ้าถามว่าสารละลายตัวไหนเกิดไฮโดรลิซิสก็คือพวกที่เป็นเกลือที่มีไอออนมาจากกรดอ่อนหรือเบสอ่อนอย่างน้อยตัวหนึ่งถูกไหมคะ ก็คือ CH3COONA CH3COONH4 HCOONH4 KCN แล้วก็ NH4CN ส่วนพวกกรดอ่อนเองอย่าง CH3COOH HCOOH HCN อันนั้นเรียกว่าการแตกตัวไม่ใช่ไฮโดรลิซิส
แม่นยำมากครับ การแยกแยะระหว่างการแตกตัวของกรดเบสอ่อน กับการไฮโดรลิซิสของไอออนในเกลือเนี่ย เป็นพื้นฐานสำคัญเลยครับ ในการทำความเข้าใจเรื่อง pH ของสารละลายต่าง
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยเรื่องประเมิน pH ของเกลือ ทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องสำคัญอีกเรื่อง คือสารละลายบัฟเฟอร์ค่ะ การจัดเตรียมบัฟเฟอร์ให้ได้ pH ตามที่เราต้องการเนี่ย เรามีหลักการเลือกคู่กรดเบสยังไงคะ
หลักการสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการเลือกคู่กรดอ่อนกับเบสคอนจูเกตของมัน
ค่ะ
อย่างเช่นกรดอะซิติก CH3COOH กับไอออนอะซิเตต CH3COO ลบ ซึ่งอาจจะมาจากเกลือโซเดียมอะซิเตตก็ได้ หรืออีกแบบคือเลือกคู่เบสอ่อนกับกรดคอนจูเกตของมัน เช่นแอมโมเนีย NH3 กับไอออนแอมโมเนียม NH4+ ที่อาจจะมาจากเกลือแอมโมเนียมคลอไรด์ และที่สำคัญมาก ๆ คือ คู่ที่เราเลือกเนี่ย ควรจะมีค่า pKa ของกรดอ่อน ใกล้เคียงกับค่า pH ของบัฟเฟอร์ที่เราต้องการมากที่สุด หรือถ้าเป็นบัฟเฟอร์เบสก็ควรจะมี pKb ของเบสอ่อน ใกล้เคียงกับค่า pOH ที่เราต้องการมากที่สุดครับ pOH ก็คือ 14 pH
ทำไมความใกล้เคียงของ pKa กับ pH หรือ pKb กับ pOH มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ เหตุผลก็คือบัฟเฟอร์เนี่ยมันจะทำงานได้ดีที่สุด หรือมีประสิทธิภาพสูงสุด ที่เราเรียกว่าความจุบัฟเฟอร์ buffer capacity สูงสุดเนี่ยนะครับ เมื่อความเข้มข้นของกรดอ่อนกับเบสคอนจูเกตหรือเบสอ่อนกับกรดคอนจูเกตในสารละลายมันมีค่าใกล้เคียงกัน
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราดูจากสมการ Henderson-Hasselbalch ที่ว่า pH เท่ากับ pKa plus log base กรด
ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเบสมันพอๆกับกรด อัตราส่วนมันก็จะเป็น 1 ใช่ไหมครับ แล้ว log 1 มันได้ 0
ใช่ค่ะ
ทำให้ pH มันจะประมาณเท่ากับ pKa พอดีเป๊ะเลย ดังนั้นการเลือกคู่ที่มี pKa ใกล้เคียง pH ที่ต้องการ จะทำให้เราเตรียมบัฟเฟอร์ที่อัตราส่วนความเข้มข้นใกล้ๆ 1 ต่อ 1 ได้ ซึ่งมันทำงานได้ดีที่สุดนั่นเองครับ ลองดูตัวอย่างที่ 3A นะครับ ต้องการบัฟเฟอร์เบส pH 8 ซึ่งก็คือ pOH เท่ากับ 14ลบ8เท่ากับ 6 มีตัวเลือกระหว่าง NH3 แอมโมเนีย Kb เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ5 กับ NH2OH ไฮดรอกซิลามีน Kb เท่ากับ 1.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 เราก็ต้องคำนวณ pKb ของทั้งคู่ pKb ของ NH3 เท่ากับลบ log 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 อันนี้กดเครื่องคิดเลขได้ประมาณ 4.74 ครับ pKb ของ NH2OH เท่ากับลบ log 1.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ได้ประมาณ 7.96 เป้าหมาย pOH ของเราคือ 6 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะเห็นว่า pKb ของ NH3 4.74 มันใกล้กับ 6 มากกว่า pKb ของ NH2OH 7.96 เยอะเลย
อือฮึจริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรเลือกใช้คู่ NH3 NH4+ ครับ ตัวอย่าง 3B ต้องการบัฟเฟอร์กรด pH เท่ากับ 5 มีตัวเลือกระหว่าง HCOOH กรดฟอร์มิก Ka เท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 4 กับ CH3COOH กรดอะซิติก Ka เท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5 อันนี้เราก็คำนวณ pKa pKa ของ HCOOH เท่ากับลบ log ของ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 4 ได้ประมาณ 3.74 pKa ของ CH3COOH เท่ากับลบ log ของ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5 ได้ประมาณ 4.74 เป้าหมาย pH คือ 5
ค่ะ
ค่า pKa ของ CH3COOH 4.74 ก็ใกล้กับ 5 มากกว่า pKa ของ HCOOH 3.74 เราจึงควรเลือกใช้คู่ CH3COOH CH3COO ลบครับ ส่วนตัวอย่าง 3C ต้องการบัฟเฟอร์ pH เท่ากับ 7.5 อันนี้มีตัวเลือก 2 คู่เลย คู่แรก กรดอ่อน H2PO4 pKa เท่ากับ 7.21 กับคู่เบส HPO4 2ลบ คู่ 2 กรดอ่อน HSO3 ลบ pKa เท่ากับ 7.25 กับคู่เบส SO3 2ลบ
อ้าว อันนี้ใกล้ทั้งคู่เลยนี่คะ
ใช่ครับ กรณีนี้ทั้ง 7.21 และ 7.25 ถือว่าใกล้ 7.5 ทั้งคู่เลย ในทางปฏิบัติจริง ๆ ก็อาจจะเลือกใช้ได้ทั้งสองคู่นะครับ อาจจะต้องดูปัจจัยอื่นประกอบด้วย เช่น ราคา ความบริสุทธิ์ หรือว่ามันจะไปทำปฏิกิริยากับสารอื่นในระบบที่เราสนใจหรือเปล่า อะไรแบบนั้นครับ
เข้าใจหลักการเลือกแล้วค่ะ คือหาคู่ที่ pKa หรือ pKb ใกล้เป้าหมายที่สุด ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญ คือการคำนวณ pH ของบัฟเฟอร์ แล้วก็ดูว่ามันทำงานยังไงเมื่อถูกรบกวน สมมุติตามตัวอย่างสุดท้ายเลยนะคะ เรามีบัฟเฟอร์ที่ทำจากกรดเบนโซอิก C6H5COOH 0.20 โมลกับโซเดียมเบนโซเอต C6H5COONa 0.15 โมลในปริมาตร 1 ลิตร ค่า Ka ของกรดเบนโซอิกคือ 6.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 จะคำนวณ pH เริ่มต้นยังไงคะ
ครับ ในสารละลายนี้ C6H5COOH คือกรดอ่อน แล้วก็ C6H5COONa เป็นเกลือที่ให้ C6H5COO ลบ ซึ่งเป็นเบสคอนจูเกตนะครับ เรามีทั้งคู่กรดเบสคอนจูเกตอยู่ด้วยกัน นี่แหละครับคือบัฟเฟอร์ การคำนวณ pH เนี่ยทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่ตรงไปตรงมาเลยคือใช้ความสัมพันธ์จากนิพจน์ Ka Ka เท่ากับ H บวก C6H5COO ลบ C6H5COOH เราจัดรูปใหม่เพื่อหา H บวก ก็จะได้ H บวกเท่ากับ Ka คูณด้วย C6H5COO ลบ C6H5COOH ครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ความเข้มข้นเริ่มต้นของกรด 0.20 โมล และเบสคอนจูเกต 0.15 โมลจากเกลือ ในการคำนวณได้เลยนะครับ
อ๋อ ใช้ได้เลยเหรอคะ ไม่ต้องคิดการแตกตัวเหรอคะ
ของเบสคอนจูเกตเนี่ย มันจะถูกกดไว้ด้วยผลของไอออนร่วมที่เราคุยกันไปตอนแรกไงครับทำให้ความเข้มข้นที่สมดุล มันใกล้เคียงกับความเข้มข้นเริ่มต้นมาก ๆ เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ก็แทนค่าเลยครับ H+ เท่ากับ 6.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 คูณด้วย 0.20 m 0.15 m 0.20 0.15 ก็คือ 43 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 6.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 คูณ 43 ได้ H+ ประมาณ 8.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลาร์ หา pH ก็ลบ log เข้าไปครับ pH เท่ากับลบ log ของ 8.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 ก็คือ 5 log 8 ซึ่ง log 8 ประมาณ 0.90 เพราะฉะนั้น pH ก็ประมาณ 5 ลบ 0.90 เท่ากับ 4.10 ครับ นี่คือ pH เริ่มต้นของบัฟเฟอร์ตัวนี้
ได้ pH เริ่มต้นแล้วคือ 4.10 ทีนี้มาทดสอบความเป็นบัฟเฟอร์หน่อยค่ะ ถ้าเราเติมเบสแก่อย่าง NaOH ลงไป 0.050 โมลในบัฟเฟอร์ 1 ลิตรนี้ มันจะไปต้านการเปลี่ยนแปลง pH ยังไง แล้ว pH สุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่คะ
เยี่ยมเลยครับ นี่คือหัวใจของการทำงานของบัฟเฟอร์เลย เมื่อเราเติมเบสแก่คือ OH ลบ 0.050 โมลลงไปเนี่ยนะครับ เบสตัวนี้มันจะทำปฏิกิริยากับส่วนที่เป็นกรดในบัฟเฟอร์ทันที ซึ่งก็คือ C6H5COH
อือฮึ
เพื่อเปลี่ยนเบสแก่ให้กลายเป็นเบสอ่อน C6H5COOH กับน้ำ ปฏิกิริยาก็คือ C6H5COOH plus OH ลบ หรือ C6H5COO ลบ plus H2O เราต้องคิดการเปลี่ยนแปลงเป็นโมลก่อนนะครับ เพราะปริมาตรมัน 1 ลิตรพอดี เลขโมลกับความเข้มข้นก็จะเท่ากัน ก่อนเติม OH ลบ เรามี C6H5COOH อยู่ 0.20 โมล มี C6H5COO ลบอยู่ 0.15 โมล เติม OH ลบลงไป 0.050 โมล ตัว OH ลบเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยากับ C6H5COOH จน OH ลบหมดไป
ค่ะ
หลังปฏิกิริยา ตัว C6H5COOH ก็จะถูกใช้ไป 0.050 โมล ก็จะเหลือ 0.20 0.050 เท่ากับ 0.15 โมล ส่วน C6H5COO ลบ ก็จะเกิดขึ้นมาเพิ่ม 0.050 โมล ก็จะกลายเป็น 0.15 plus 0.050 เท่ากับ 0.20 โมล ดังนั้นความเข้มข้นใหม่ใน 1 ลิตรก็คือ C6H5COOH เท่ากับ 0.15 m และ C6H5COO ลบเท่ากับ 0.20 m ครับ ทีนี้เราก็คำนวณ pH ของบัฟเฟอร์โดยความเข้มข้นใหม่นี้ ใช้สูตรเดิมเลยครับ H plus เท่ากับ Ka C6H5COOH C6H5COO ลบ เท่ากับ 6.0 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 5 คูณด้วย 0.15 0.20 0.15 0.20 ก็คือ 34 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 6.0 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 5 คูณด้วย 304 ได้ 4.5 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 5 โมลาร์ หา pH ใหม่ pH เท่ากับ log 4.5 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 5 ก็คือ 5 log 4.5 ซึ่ง log 4.5 ประมาณ 0.65 ดังนั้น pH ใหม่ก็คือ 5 ลบ 0.65 เท่ากับ 4.35 ครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ จากเดิม pH 4.10 พอเติมเบสแก่ลงไปตั้ง 0.050 โมล ค่า pH ขยับขึ้นมาเป็น 4.35 เท่านั้นเอง เพิ่มขึ้นแค่ 0.25 ถ้าเติมเบสเท่านี้ลงในน้ำเปล่านะคะ pH คงพุ่งไปนู่นเลย นี่แหละคือพลังของบัฟเฟอร์จริง ๆ ค่ะ รักษาสภาพ pH ได้ดีมาก
ถูกต้องครับ นี่คือกลไกสำคัญเลย คือกรดอ่อนในบัฟเฟอร์ C6H5COOH ทำหน้าที่กำจัดเบสแก่ OH ลบที่เติมเข้ามา แล้วในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราเติมกรดแก่ อย่างเช่น HCl ลงไป 0.050 โมล ไอตัว H3O+ จากกรดแก่เนี่ย มันก็จะไปทำปฏิกิริยากับส่วนที่เป็นเบสในบัฟเฟอร์แทน ซึ่งก็คือ C6H5COO ลบ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ปฏิกิริยาก็คือ C6H5COO ลบ plus H3O plus มาเป็น C6H5COOH plus H2O ถ้าเราคำนวณทำนองเดียวกันเนี่ย จะพบว่า C6H5COO ลบจะลดลงเหลือ 0.10 m ส่วน C6H5COOH จะเพิ่มเป็น 0.25 m พอนำไปคำนวณ pH ใหม่ ก็จะพบว่าค่า pH ลดลงจาก 4.10 ไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเหมือนกันครับ การคำนวณการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นหลังเติมกรดหรือเบสแบบนี้ ที่เรียกว่าหลัก stoichiometry เนี่ย เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับสำหรับการแก้โจทย์บัฟเฟอร์ ต้องทำให้มันแม่นเลย
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานการแตกตัวของกรดอ่อน ผลของไอออนร่วม การวิเคราะห์ความเป็นกรดเบสของสารละลายต่างๆ โดยเฉพาะพวกเกลือผ่านการไฮโดรลิซิส การเทียบ Ka Kb ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างบัฟเฟอร์ ทั้งหลักการเลือก การคำนวณ pH แล้วก็กลไกการทำงานที่ต้านการเปลี่ยนแปลง pH ได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับ สิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานเหล่านี้ให้ถ่องแท้ แล้วก็ฝึกฝนการคำนวณตามขั้นตอนที่คุยกันไปนะครับ จะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการทำข้อสอบเรื่องกรดเบสบัฟเฟอร์อย่างมั่นใจ อย่าลืมว่าเคมีคำนวณนี้ต้องการความแม่นยำนะครับ ทั้งหลักการและตัวเลขเลย
น่าสนใจมาก ๆ เลย ถ้าเราลองมองให้ไกลกว่านั้น ลองคิดดูสิคะว่า ความเข้าใจเรื่องบัฟเฟอร์ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวเรายังไงบ้าง ระบบที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือในร่างกายเราเองนี่แหละค่ะ เลือดของเราเนี่ยมีระบบบัฟเฟอร์ที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ อย่างระบบไบคาร์บอเนตที่คอยควบคุม pH ให้อยู่ในช่วงแคบ ๆ ที่พอเหมาะกับการทำงานของเอนไซม์และเซลล์ต่างๆ ถ้าไม่มีบัฟเฟอร์นะคะ แค่เรากินอาหารบางอย่าง หรือออกกำลังกายหนักๆ pH ในเลือดก็อาจจะแกว่งจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
เป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ ครับ หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมต่างๆ การควบคุม pH ก็สำคัญมากในหลาย ๆ กระบวนการเลยนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น การผลิตยา การผลิตอาหาร เครื่องดื่ม การย้อมผ้า หรือแม้แต่การบำบัดน้ำเสีย พวกนี้ก็ต้องอาศัยความรู้เรื่องบัฟเฟอร์ในการควบคุมคุณภาพ ควบคุมประสิทธิภาพทั้งนั้นเลยครับ ความรู้พื้นฐานทางเคมีที่เราเรียนกันเนี่ย มันมีประโยชน์และเชื่อมโยงกับชีวิตจริงมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
หวังว่าการทบทวนเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับการเตรียมตัวสอบของทุกคนนะคะ ขอให้ทำข้อสอบได้อย่างราบรื่นและมั่นใจค่ะ
ขอให้โชคดีกับการสอบครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ